สามารถ support JBine Channel ได้แล้ววันนี้ โดยการกดสมาชิกตรงนี้ค่ะ สามารถที่จะสมัครได้เลยในรูปแบบไหน และมีสิทธิพิเศษแตกต่างกันไปค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางเลยก็คือ กดไปที่คลิป จากนั้นมาตรงที่ 3 จุดนะคะ กดตรงที่ขอบคุณ เป็นการสนับสนุนนะคะ เพื่อให้เรานะคะ เติบโตและพัฒนาไปด้วยกันค่ะ ฮัลโหลเจ้าสบายดี และสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JBine Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนนะคะ จะมาแนะแนวนิดนึงนะสำหรับคนที่มาคอมเมนต์ในคลิปของเรานะคะคอมเมนต์นี้เลยค่ะ ผมซื้อใน cdkeys แล้วจะต้องทำยังไงครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาตอบคำถามนี้กันเลยค่ะ ทุกอย่างนะคะมันจะคล้ายๆกับคลิปตัวที่พี่สอนไว้นะคะ แต่ว่าวิธีจะต่างกันนิดเดียวค่ะ ก็คือน้องจะต้องมีตัวเกม Steam ก่อนนะคะ จากนั้นก็คลิกเข้าไปใน Steam เลยค่ะ จากนั้นนะคะง่ายๆเลยค่ะ มาตรงที่ขวาบนนะคะ มองหาคำว่าเกม เกมมันจะอยู่ข้างบนของคลังนะคะ ตรงนี้นะ คลิกซ้ายตรงเกมทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เลือกหานะคะ เปิดใช้ผลิตภัณฑ์ของ Steam ค่ะ เลื่อนเมาส์ไปคลิกซ้ายค้างด้านข้างนะคะ รูดลงแล้วก็กดยอมรับนะคะ จากนั้นมันก็จะขึ้นให้เราใส่ CD key เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราไปที่คลังแล้วก็ไปทำการติดตั้งอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับ gtav นะคะ ส่วนขั้นตอนที่เหลือนะคะ ก็ทำตามในคลิปสอนโหลด fivem นะคะ ในคลิปของช่อง JBine Channel ได้เลยค่ะ เอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย